1 นาทีหลังจากนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแผนกคอมพิวเตอร์แผนกที่มีสาขาสุดหล่อเท่ใน E-TECH เริ่มต้นที่อาคารที่ตั้งแต่หากว่าเดินเข้ามาก็จะเจอเลยสะดวกมากทำไมติดตรงมาได้สูงๆพวกนี้ล่ะนะต่อกันที่สาขาที่มีให้เลือกเรียนเสมือนเรื่องโปเกมอนตัวอย่างเช่นสาขาธุรกิจดิจิทัลหรือจะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็เท่อยู่นะ digital media ก็สนุกดีแต่ถ้าอยากรวยธุรกิจในคอมมันก็ตอบโจทย์ได้นะแหม่เริ่มไม่ถูกเลยสิท่าหันมาดูสายอุปกรณ์ดีกว่าที่นี่เรามีคอมให้เรียนโคตรเยอะมีเป็นพันๆเครื่องเลยอ่ะเฮ้ยบ้าเอ้ยทำไมมันจะขนาดนี้นี่คุณด้วยหนูนี่สิเรามีของใหม่แกะกล่องใครชอบสาย network เรามี station ให้ลองเล่นกันด้วยนะเท่ชะมัดเดินต่อไปอีกหน่อยก็จะเจอกับไอ้หนูนี่โฮแม่เจ้าดูนี่สิของเล่นเพียบเลยอ่ะและไม่พูดถึงไม่ได้ signature ของเราคือการพัฒนา mobile application โอ้ผมรักมันจังนอกจากนี้เรายังมีอาจารย์หลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการสายฮาสายโอปป้าอ้าวสวยสังงั้น และคุณอิงวรันทรเห็นไหมครับว่าแผนกคอมพิวเตอร์ก็มีอะไรดีๆสาขาดีๆโอ้ดี <coughs> เอาล่ะขายของแล้วกันเราจะเปิดรับสมัคร1 พฤศจิกายนนี้ใครสนใจก็มาเจอกับพวกเราได้สุดท้ายนี้หากคุณอยากมีประสบการณ์ดีๆทักษะดีๆแผนกคอมพิวเตอร์สามารถตอบโจทย์คุณได้ไว้เจอกัน bye ครับ